เราจะกลับมาที่ในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนในช่วงหนึ่งนะครับมีการพูดถึงการเดินทางเยือนประเทศนิวซีแลนด์อย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ 57 ปีนะครับพร้อมกันนี้เองก็ได้มีการเล็งที่จะพัฒนาประเทศไทยของเราทางด้านของการเกษตรนั้นให้เป็นไปอย่าง ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งถือว่าเป็นประเทศต้นแบบครับ ในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขณะเดินทางดูฟาร์มวัวที่นิวซีแลนด์ว่าการทำเกษตรที่นี่เน้นสภาพแวดล้อมทำให้พืชผลเกษตรที่ออกมามีคุณภาพอาหารที่จะส่งไปขายมีการตรวจอย่างละเอียดและทำอย่างไรให้ผลไม้สดด้วยการใช้เทคโนโลยีมาใช้ทางการเกษตร ซึ่งประเทศไทยอยากนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาปรับปรุง นอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสคุยกับสหกรณ์โคนมโดยวัวที่จะให้ปริมาณน้ำนมสูงต้องดูตั้งแต่สิ่งแวดล้อมสิ่งที่เรามองเห็นคือระบบที่แตกต่างกันเพราะที่นี่จะมีป้ายแสดงมีฝังชิประบุแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช้คอมพิวเตอร์การบันทึกข้อมูลซึ่งต่างจากบ้านเราที่วัว 400-500 ตัวใช้คนแค่ 3 คนปลูกหญ้าแล้วให้วัวมากินเอง การเดินทางมาในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีไทยมาเยือนประเทศนิวซีแลนด์เป็นระยะเวลากว่า 9 ปีและเป็นการกระชับความสัมพันธ์ 57 ปีเพราะปัจจุบันมีคนนิวซีแลนด์เที่ยวไทย 100,000 กว่าคนซึ่งไทยน่าจะมีส่วนกระชับความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวและนิวซีแลนด์ก็ชอบอาหารไทยซึ่งถือเป็นจุดหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
นิวซีแลนด์ก็รับไปค่ะก็ปัญหาที่เราได้ขอไปเรื่องใหญ่ๆที่เราติดอยู่ก็คือเรื่องของการขอยกเว้นเรื่องวีซ่านะคะก็เอาหน่วยความสะดวกเรื่องวีซ่าให้กับเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าเกษตร
ครับ ครับ
นะคะที่เรามีความร่วมมือกันที่ยังต้องค้างคากันมานานแล้ว9 ปีก็คงต้องมาขอมาพูดคุยกันในการหารือแต่ก็บางสินค้าบางตัวเราก็จะมีคล้ายๆกับเขาเราก็มาคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายแล้วก็รวมถึงพลังงานค่ะที่
ฮะ ครับ พลังงานครับ
เรื่องแล้วก็เรื่องของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะก็เรามีการลงนามความร่วมมือนี้ด้วยนะคะเพื่อเราจะได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆที่เขามีเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับประเทศไทยที่จะปรับปรุงก็นำไปสู่เรื่องของการยกระดับมาตรฐานของไทยด้วยเช่นกัน
ครับ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการหารือกับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องวีซ่าและสินค้าเกษตรที่มีความร่วมมือกันมารวมไปถึงความร่วมมือทางวิชาการโดยเฉพาะการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัย โดยไทยนั้นต้องการครูที่พูดภาษาอังกฤษค่อนข้างมากเพื่อรองรับเปิดเสรีอาเซียนและการลงนามด้านเทคโนโลยีและพลังงานซึ่งมีการตั้งเป้าหมายนะครับว่าในปี 2020 จะเพิ่มปริมาณการค้าให้ได้อีก1เท่าตัวครับ